สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมานำเสนอวิธีการแก้ปัญหา Error นะครับ ที่เกิดจาก การคำนวณใน Excel นะครับ ก็คือฟังก์ชัน IFERROR นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันดูนะครับ ตัวอย่างนี้สังเกตว่าจะมีการคำนวณส่วนลดแล้วก็กำไรในช่องสีเหลืองนะครับ เนื่องจากบางช่องเนี่ยไม่มีข้อมูลนะครับ เป็น dash เป็นขีดธรรมดาอย่างเงี้ยครับ Excel จะมองว่าเป็น text นะครับ ไม่ได้เป็นตัวเลข เพราะฉะนั้นเขาคำนวณไม่ได้ ก็จะเกิดเป็น value error แบบนี้นะครับ การทำให้แต่ละบรรทัดเกิด error แบบนี้ก็ส่งผลต่อผลรวมที่มันก็จะไม่สามารถแสดงค่าผลรวมให้เราดูได้นะครับ มันก็เป็นอุปสรรคตัวหนึ่งนะครับ ในการเอาตัวเลขไปใช้ประโยชน์ต่อนะครับ วิธีการที่เราจะแก้ปัญหาเนี่ย นอกจากจะเสียเวลาการไปหา error หรือว่าไปหาตัวที่ผิดพลาดแล้วค่อยๆแก้ไปทีละตัวนะครับ เราสามารถใช้วิธีแปลงนะครับคำว่า error ให้มีค่าเป็นศูนย์ก็ได้นะครับ เพื่อเราจะได้สามารถนำยอดผลรวมนะครับ ไปใช้ประโยชน์ต่อได้อย่างรวดเร็วนะครับ วิธีการก็คือเราก็ใช้คำสั่ง IFERROR ลงไปนะครับ เรามาลองยกตัวอย่างกันดูนะครับ มันจะมีสูตรปกติอยู่แล้วนะครับ เราก็เพียงแต่แทรกคำว่า if if แล้วก็ error e r r o r ลงไปนะครับ ใส่วงเล็บเปิดให้เขาสักหน่อยหนึ่งนะครับ แล้วก็ไปข้างหลังนะครับ ใส่เครื่องหมายคอมมานะครับ ทีนี้เราก็ต้องบอกเขาว่า ถ้าเกิด error ขึ้นจะให้โชว์ข้อความว่าอะไร สมมุติเราบอกว่าเราต้องการให้แสดงค่าเป็นศูนย์ แล้วก็พิมพ์เครื่องหมายคำพูดใส่ศูนย์ แล้วก็เครื่องหมายคำพูดปิดนะครับ แล้วก็วงเล็บปิด enter ได้เลยนะครับ แล้วเราก็ไปใส่ IFERROR ที่กำไรด้วย เพราะกำไรเองก็ติด value error เหมือนกันนะครับ ใช้ if error นะครับ วงเล็บเปิดนะครับ ไปหลังสุด คอมมานะครับ เครื่องหมายคำพูดใส่ศูนย์ หรืออันนี้เราบอกว่าเป็นค่าว่างก็ได้อะสมมติเราใส่เครื่องหมายคำพูดสองตัวเลย เป็นเป็นค่าว่างนั่นเองนะครับ แล้วก็วงเล็บปิด enter อ่ะ เราจะมีโชว์เป็นศูนย์ที่ส่วนลด แล้วก็เป็นค่าว่างที่กำไรเนี่ยลองลากมาดู copy ลงมาดูนะครับ อ่า ก็จะเป็น เป็นตามที่เราต้องการแล้วนะครับ ส่วนลดก็แสดงเป็นศูนย์สำหรับถ้ามันมี error เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็กำไรช่องนี้ก็ให้โชว์ค่าว่างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไปตามคำสั่งที่เราต้องการนะครับ เราก็จะได้ผลรวมที่เป็นตัวเลขและนำไปใช้ประโยชน์ได้ในทันทีนะครับ ก็อันนี้ใช้จริงในชีวิตจริงแน่นอนนะครับสำหรับคนที่ใช้ข้อมูล Excel เป็นจำนวนมากนะครับ ก็หวังว่าจะนำไปปรับใช้กันได้นะครับ และพบกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ